สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดในเรื่องของการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าการที่เราอะอยู่บนโลกเนี้ยมันจะต้องมีปัจจัยการใช้จ่ายการดำรงชีวิตเนาะ ซึ่งมันยังเป็นปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆที่เราจะต้องอ่าซื้อของกินซื้อของใช้นะคะ ซึ่งมันยังเป็นพื้นฐานของโลก สาม ดี นี้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีมันในตอนนี้นะคะ เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อให้เราอยู่บนโลกได้อย่างมีความสุข เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามันเกิดจากความขาดแคลนในใจผู้คนถึงได้ ต่อสู้แย่งชิงกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ขวนขวายให้มากที่สุด เอาเวลาทั้งชีวิตเนี่ยไปขวนขวายหามันให้มากที่สุด แต่ว่าบางทีมันก็เกินความพอดีไปก็มีนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยที่ตู่จะมาพูดเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างความอุดมสมบูรณ์พื้นฐานให้กับทุกคนนะคะ สิ่งที่ตู่อยากจะปูพื้นฐานกับทุกคนเนี่ยที่สุดนะก็คือเรื่องนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะยังติดความกลัวและความขาดแคลนในใจ มันเลยเลยสร้างความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาไม่ได้ วันนี้คุณลองปล่อยให้ตัวเองเบาๆสบายๆกับการมีชีวิตลงบ้างค่ะ ตู่เข้าใจว่าสภาวะบางคนเนี่ย เขามีน้อยแล้วเขาก็กว่าจะเอามาจุนเจือครอบครัวเนี่ยมันมันก็ลำบากเนาะ มันก็เหมือนว่ามันยาก มันใช้ชีวิตยากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ คือไม่ว่าคุณจะมีเท่าไหร่ มีน้อยหรือมีมาก เริ่มจากการที่คุณรู้คุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตู่เนี่ยบอกทุกคลิปเลย เมื่อไหร่ที่เรามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่เรามี เช่น การที่คุณกินข้าวมื้อธรรมดาธรรมดาที่กูตู่เคยยกตัวอย่างไปแล้ว ว่า เอ้ย คุณคุณกินข้าวไข่เจียว ถูกๆ กล่องหนึ่งจานหนึ่งเนี่ย คุณไม่รู้คุณค่าของมัน แล้วคุณก็คิดว่าแบบดูถูกคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองได้รับ แล้วมันจะมีคุณค่าไหนที่จะมอบให้คุณได้อีก เมื่อคุณยังยังดูถูกสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เลย เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันเนี้ย คุณต้องรู้จักเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการที่เราจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเอง รู้จักขอบคุณทุกสิ่งที่ตัวเองมี ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันก็เหมือนกฎของแรงดึงดูดที่เขาสั่งให้เราขอบคุณสิ่งนั้น ขอบคุณสิ่งนี้ ขอบคุณสิ่งนั้น แต่ขอบคุณไปมันจะไร้ประโยชน์ค่ะ ถ้าคุณไม่ได้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของมันจริงๆ ลองเอาเป็นเรื่องง่ายๆที่คุณอยากจะขอบคุณในทุกวัน คือเรื่องการอยู่การกินของคุณที่คุณได้รับในทุกวันนี้ ตู่เคยพูดไปหลายคลิปว่าขอบคุณที่คุณยังมีลมหายใจ ไม่ว่าวันนี้คุณจะชีวิตคุณมันจะเป็นยังไงก็ขอบคุณ ขอบคุณว่าฉันยังมีลมหายใจอยู่ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในตัว ในตัวฉันแล้ว ฉันมีลมหายใจ ฉันได้ได้เป็นมนุษย์บนโลกอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ตัวเล็กๆ แต่ฉันได้เป็นมนุษย์ที่มีจิตสำนึกและพัฒนาตัวเองได้ พัฒนาจิตสำนึกตัวเองได้ ทำให้ฉันตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น แล้วฉันก็ได้รู้ว่าความจริงว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นแค่มนุษย์บนโลก แต่ฉันมีจิตวิญญาณที่อยู่เหนือมิติที่สามขึ้นไป ขอบคุณตัวเองแบบเนี้ย ขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองรู้ สิ่งตัวเองเป็นในทุกๆวัน ขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมี คุณยังไม่ไปไม่ต้องไปขอบคุณอะไรใกล้ตัว ขอบคุณตัวเองก่อน เห็นค่าในตัวเองก่อน เมื่อคุณมีค่าและเห็นค่าตัวเองมากพอ มันจะมีคุณค่าอื่นตามมาเองนะคะ เมื่อคุณเห็นค่าตัวเอง สิ่งอื่นเขาก็จะเห็นค่าคุณเหมือนกันนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ หรือความอุ พลังงานของเงินที่เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาเป็นพลังงานที่หาความเหมาะสมกับการเป็นเจ้าของค่ะ คือถ้าอยู่กับเจ้าของที่ไม่เห็นคุณค่า แม้แต่กระทั่งตัวเอง เขาก็คงเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะคุณนั่นแหละไปต่อต้านพวกเขา เพราะความไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีแบบนั้นมันเลยไปต่อต้านพวกเขา ถ้าทุกวันเนี้ยคุณอยากมีความอุดมสมบูรณ์เริ่มจากการขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีในทุกวันเนี้ย มัน มันเหมือนว่าถ้าใช้ภาษาบ้านๆก็คือมันบุญแค่ไหนแล้วอะขอบคุณนะที่ฉันมีชีวิตทุกวันเนี้ยบุญแค่ไหนแล้วที่ฉันยังมีที่นอนที่กินที่อยู่ เนี่ย ขอบคุณในสิ่งง่ายๆแล้วก็รู้สึกถึงมันจริงๆรู้สึกว่าแค่เนี้ยฉันเพียงพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะแม้มันจะเล็กน้อยแต่ก็ต่อลมหายใจฉันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณรู้สึกถึงมันจริงๆรู้สึกว่าโอ๊ยสิ่งที่ฉันได้รับแค่นี้มันมีคุณค่ามากละคุณเชื่อไหมว่าข้อมูลในจิตคุณมันจะเริ่มรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ภายในตัวคุณมันจะเริ่มเปลี่ยนว่าสิ่งที่คุณเก็บไว้ว่ามันขาดแคลนมันขาดแคลนมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความความที่ไม่มีเหลือการขาดแคลนอะไรอยู่เลยมันจะแทนที่ด้วยการขอบคุณและอุดมสมบูรณ์ถูกเติมเต็มในทุกๆอย่างทุกๆอย่างทุกๆสิ่งแล้วจริงๆนะคะพอมันแทนที่ด้วยข้อมูลเหล่านี้ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้แล้วสิ่งที่เหลือมันจะค่อยๆเข้ามานะคะแต่ตู่ไม่อยากให้ทุกคนไปทำงานกับว่าอุ๊ยมันต้องเข้ามามันต้องเข้ามามันต้องเข้ามาไม่เอาเอาเป็นว่าคุณขอบคุณและสำนึกรู้คุณในตัวคุณและสิ่งที่คุณมีในปัจณปัจจุบันให้ได้ก่อน รู้สึกถึงมันให้ได้ก่อน อะไรจะเข้ามาไม่เข้ามาปล่อยมัน เอาความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดภายในจิตของคุณให้ได้ก่อนนะคะสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปล่อยมันไปก่อนทำงานกับตัวเองทุกวันโดยการขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกอย่างที่ตัวเองมีขอบคุณที่ตัวเองยังมีลมหายใจซึ่งคลิปเนี้ยสิ่งเนี้ยตู่บอกไปหลายคลิปแล้วแต่คลิปเนี้ยก็จะมาย้ำอีกนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองอย่างตู่เนี่ยจะรู้จะบอกตัวเองซ้ำๆว่าเราและอีกอย่างสิ่งที่ตู่จะเป็นก็คือจะไม่จะไม่อ่าเขาเรียกว่าอะไรมอบความขาดแคลนให้กับตัวเองจะบอกตัวเองว่าฉันอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอเพราะว่า ชีวิตฉันตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่มีความขาดแคลนมาตั้งแต่แรกแล้วตู่ก็จะกรอกข้อมูลซ้ำๆอย่างนี้เธอไม่มีวันขาดแคลนเธอจะอุดมสมบูรณ์ไปชั่วชีวิต แล้วก็กรอกข้อมูลตัวเองไปซ้ำๆแบบนี้แล้วคุณเชื่อไหมไม่ว่ามันจะถึงจุดมันไม่ใช่ว่าตู่จะมีชีวิตราบรื่นตลอดเวลามันจะมีจุดที่เฮ้ยเงินมันก็พร่องมันก็มีคำว่าจุดเงินพร่องอ่ะ ซึ่งตู่คิดว่าบางคนเป็นทุกคนไม่ว่าคนที่ร่ำรวยมาก่อนมันก็จะเกิดภาวะล้มละลายจนเงินมันมันหายไปได้เงินบางทีมันเป็นแค่พลังงานของตัวเลขที่มันหายวาบไปได้เลยก็มี พอถึงจุดนั้นน่ะถ้าเราวางใจไม่ได้ว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามา มันก็จะยิ่งขาดแคลนมันจะยิ่งหมดมันก็ยิ่งหมดไปเรื่อยแต่ตู่จะรู้ว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันไม่มีวันขาดแคลนตู่จะรู้ว่ายังไงก็จะต้องมีเข้ามา เพราะฉันไม่ได้มีความขาดแคลนในตัวเองอะไรเงี้ยมันมันเอาความมั่นใจตั้งแต่ตอนแรกมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ในชีวิตหลายๆอย่างมันสอนให้รู้ว่าเราไม่มีวันขาดแคลนแน่ๆมีบางอย่างที่ในตัวเราที่มันสร้างสรรค์ออกมาได้ สร้างสรรค์ ความอุดมสมบูรณ์ออกมาได้ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ด้านไหนบางอย่างที่อยู่ในตัวพวกเราเนี่ยมันสร้างสรรค์ออกมาได้แล้วตู่ก็ได้ค้นพบว่าไอ้สิ่งที่สร้างสรรค์ความอุดมสมบูรณ์ของพวกเราก็นั่นนั่นแหละก็มันก็คือจิตมนุษย์ที่ตู่เคยเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยโปรแกรมจิตมนุษย์ของเราอ่ะมันสร้างได้ทุกอย่างจริงๆคุณลองมานั่งแก้มันดูดีๆดิมันอ่ะมากางมันออกมาแล้วแก้ไขมันไปเรื่อยๆซ้ำๆทุกวันเช่นการที่คุณมาขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ขอบคุณบ้านขอบคุณรถขอบคุณ ทีวีขอบคุณโทรศัพท์ที่คุณมีอยู่แล้วก็สำนึกรู้คุณจริงๆว่าเฮ้ย ฉันมีสิ่งเนี้ยถือว่าบุญมากแล้วนะฉันมีชีวิตได้อยู่อย่างเงี้ยฉันสบายละอะไรเงี้ยมันก่อข้อมูลขอบคุณตัวเองแล้วขอบคุณความอุดมสมบูรณ์เท่าที่ตัวเองมีอยู่ในทุกๆวันเนี่ยแล้วเชื่อไหมมันจะมาเองความอุดมสมบูรณ์ต่างๆที่คุณขอบคุณอยู่ทุกวันอ่ะมันจะเพิ่มพูนมาเองเรื่อยๆซึ่งมันก็ถูกพิสูจน์โดยโดยการที่ตู่เริ่มแก้ตัวเองโปรแกรมตัวเองซ้ำๆเริ่มเปลี่ยนตัวเองซ้ำๆเพราะตู่รู้แล้วว่า เฮ้ยสิ่งที่มันสร้างสรรค์อ่ะมันไม่ใช่สิ่งอื่นเลยมันคือจิตของเราเนี่ยแหละที่สร้าง เริ่มสังเกตภายในตัวเองว่าภายในตัวเองเป็นยังไงข้างนอกเป็นแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้คนต่างๆภายในตัวเองเป็นยังไงข้างนอกเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ภายในเปลี่ยนข้างนอกเปลี่ยนทันทีนะคะมันอาจจะไม่ทันทีสำหรับบางคนแต่ยิ่งยิ่งคุณทำงานกับตัวเองซ้ำๆเท่าไหร่ เริ่มเข้าใจการทำงานของจิตมนุษย์เท่าไหร่มากเท่าไหร่มันจะ เร่งกระบวนการได้ไวขึ้นหมายถึงว่าคุณจะสร้างได้ไวขึ้นเพราะว่าคุณปรับข้อมูลมนุษย์ได้เร็วคุณกรอกข้อมูลลงไปมันบันทึกลงไปได้เร็วเพราะคุณเชื่อเพราะคุณรู้ว่ามันทำงานยังไงพอรู้รู้หลักการนี้ปุ๊บนะ มันจะไวมากไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรไม่ว่าคุณจะอยากเปลี่ยนอะไรไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรแล้วคุณกรอกข้อมูลลงไปในจิตมนุษย์ว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้ว คุณเป็นสิ่งนั้นแล้วคุณคุณอุดมสมบูรณ์แล้วคุณเจอความสัมพันธ์ที่ดีแล้วแล้วคุณพอใจในสิ่งตัวเองมี นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมันจะสร้างให้โลกภายนอกของคุณเอง แต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย ถ้าคุณไปโฟกัสว่า เอ้ย ฉันอยากมี ใช้คำว่าอยากมีความสัมพันธ์ดีๆ กับ เอ่อ มีคู่ครองดีๆ แสดงว่าคุณยังไม่เคยได้รับ คุณน่ะต้องหันกลับมามีคู่ครองดีๆ ก็คือตัวคุณเองให้ได้ก่อน คุณนึกออกไหม ถ้าคุณอยากมีแฟนดีๆ แต่คุณยังโหยหา ยังขาดแคลน ยังคิดว่าตัวเองขาดแคลนอยู่ซ้ำๆอ่ะ คุณก็จะได้คนขาดแคลนเหมือนกันเข้ามาหาคุณ แล้วก็ต่าง ต่างคนต่างก็พยายามที่จะสร้างความขาดแคลนให้กัน พยายามกอบโกยซึ่งกันและกันแบบนั้นแหละ มันก็จะเจอคนแบบนั้นแหละ แต่เมื่อไหร่ที่คุณกลับมารักตัวเองนะ ขอบคุณตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะเจอที่คนที่เขาเต็มเหมือนกันคนที่เขาขอบคุณตัวเอง คนที่เขาเห็นค่าตัวเอง แล้วมาอยู่ด้วยกัน มันจะกลายเป็นการแชร์ ซึ่งกันและกัน ไม่ได้เป็นคน เป็น ไม่ได้เป็นการกอบโกยซึ่งกันและกัน มันจะเป็นแบบนั้น เรื่องความอุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณมีความขาดแคลน มันก็จะดึงดูดความขาดแคลน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมตัวเอง มันไม่ต้องมโนถึงขั้นว่ามีตังค์เป็นพันล้านแล้วก็ได้ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นก็ได้ แล้วก็บันทึกเก็บไว้ว่า โอ้โห ฉันมีตังค์เป็นร้อยล้านละ ฉันมีเงินเป็นร้อยล้านละ แล้วก็บันทึกรูปเก็บไว้ว่าฉันบันทึกไว้อย่างนี้ฉันมีแหละ นั่นเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่ทุกวันเนี้ยที่ต้องทำงานไปด้วยกันน่ะ คือคุณวาดภาพไว้ว่าคุณมีเงินเป็น เป็นสิบล้านร้อยล้านอะไรก็ได้ แล้วคุณก็ มองว่าเนี่ยคือเป้าหมายของคุณ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำงานเพิ่มคือขอบคุณในทุกสิ่งที่ตัวเองมีในทุกวัน โดยที่รู้สึกของมันจริงๆ ไม่ใช่ว่าขอบคุณนู่นขอบคุณนี่ขอบคุณนั่นขอบคุณนู่น แต่ว่าคุณก็รู้สึกมันว่างเปล่า มันไม่ถูกบันทึกลงนะคะ เพราะว่าการที่จะถูกบันทึกลงไปด้วยเนี่ย มันต้องบวกกับความรู้สึกของคุณด้วยว่าคุณ คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีจริงๆอะ บันทึกลง มันถึงจะบันทึกลงไปในข้อมูลจิตมนุษย์ได้นะคะ อย่างตัวเนี้ย อ่า มันเริ่มต้นจากการที่เราอะเริ่ม เริ่มขอบคุณตัวเองในทุกวัน บอกรักตัวเองในทุกวันก่อน แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลในตัวเองก็คือ รู้สึก มันรู้สึกจริงๆว่าขอบคุณชีวิตตอนเนี้ยที่มันมีอยู่ ตู่รู้สึกว่ามันขอบคุณมากๆแล้วที่มีลมหายใจ แล้วก็มี สมมุติว่าเราได้กินอะไรอร่อยๆสักอย่าง ตู่ก็จะขอบคุณแล้วว่าโอ้โห บุญมากเลยที่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้กินของอร่อยๆแบบเนี้ย หรือว่าได้ใช้ชีวิตที่ มันสนุกสนานหรืออะไรก็ตามที่ได้เที่ยวได้เล่น ได้มีขาได้วิ่งได้ปั่นจักรยานได้ออกกำลังกายได้อะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ การเป็นมนุษย์เนี่ย คือเราเป็นกลายเป็นว่าเราขอบคุณ ขอบคุณการที่เราเป็นมนุษย์อะ มีขามีแขนมีมีลมหายใจอะ เราก็ขอบคุณเรารู้สึกขอบคุณจริงๆ พอเราได้ลงรายละเอียดตรงเนี้ยกับชีวิตตัวเองเรื่อยๆ เริ่มขอบคุณเรื่อยๆ คุณเชื่อไหมมันความอุดมสมบูรณ์มันจะสร้างออกมาโลกภายนอกได้ไวมาก เพราะว่าไม่ใช่แค่คุณขอบคุณไปลอยๆ แล้วมีข้อมูลว่าคุณขอบคุณนะ ความรู้สึกมันลงไปด้วย พอความรู้สึกมันลงไปด้วย เฮ้ย จิตมนุษย์มันทำงานได้ไวมาก เพราะมันขึ้นตรงกับจักรวาลไง แล้วความอุดมสมบูรณ์มันก็ถูกสร้างมาหลายล้อมรอบตัวคุณเลย จนเรารู้สึกว่า เออธรรมชาติของโปรแกรมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตู่ถึงมากล้าพูดว่าเมื่อไหร่คุณกางข้อมูลในจิตมนุษย์ของคุณออกมาดู ว่ามันมีความขาดแคลนอะไรแล้วแก้มันตรงนั้นนะ แล้วทำงานกับมันซ้ำๆ เอาทั้งการขอบคุณเอาทั้งข้อมูลและความรู้สึกลงไปซ้ำๆไม่ว่าคุณขาดแคลนอะไรเปลี่ยนมันไปหมด คุณเชื่อไหมวันหนึ่งมันจะแสดงออกมาจริงๆในโลกภายนอกจริงๆแต่มันต้องอาศัยการทำซ้ำ แล้วถ้าจิตมนุษย์มันบอกคุณว่าคุณทำไม่ได้คุณเปลี่ยนไม่ได้คุณก็ต้องอย่าไปฟังมันคุณจะต้องทำงานและมั่นคงกับตัวเองมั่นคงกับเสียงภายในของคุณให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตู่เธอบอกว่าทำงานคู่กับจิตวิญญาณไปด้วยอย่าให้จิตมนุษย์มันทำงานอย่างเดียวทำงานคู่กับ Higher Self จิตวิญญาณคุณไปด้วย ให้จิตวิญญาณของคุณอ่ะเป็นตัวนำทางสั่งมันว่าเฮ้ยเราไม่ฟังเรากำลังสร้างสรรค์ในสิ่งที่เราต้องการอยู่เราต้องการ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองเรารู้ว่าเราสร้างได้บอกมันไปเลยอย่าไปฟังมันอย่าไปฟังเสียงความกลัวในในตัวมันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะไขว้เขวแล้วก็จะหยุดการทำงานของเราไป หยุดการแก้ไขข้อมูลของเราไปสิ่งที่ตู่มาบอกเนี่ยไม่ได้อยากให้ทุกคนไปเพ้อฝันร่ำรวยกันทุกคนอะไรอย่างนั้นตู่แค่อยากให้ทุกคนมีความสุขบนพื้นฐานของชีวิตที่ที่เราเป็นอยู่ เพราะว่าถ้าบอกว่าทุกคนจะรวยร้อยล้านกันทุกคนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีจิตที่ต่อต้านก็จะรู้สึกว่ามันไม่จริงละมันเป็นการทำให้คนอื่นไปเพ้อฝันกับการร่ำรวยเกินเกินไปแต่ตู่อยากให้สร้างความอุดมสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะให้ได้ก่อนบางทีคุณพอคุณสร้างความอุดมสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะแล้วอะ คุณอาจจะค้นพบความสุขว่าคุณไม่ต้องการรวยก็ได้นะคุณอาจจะค้นพบว่าคุณไม่ต้องการเงินเยอะแยะคุณต้องการชีวิตณปัจจุบันเนี่ยให้มันดำรงอยู่ไปตลอดกับกับตัวคุณอะคุณค้นพบความสุขในชีวิตตัวเองได้จริงๆอะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ตู่ค้นพบว่าเฮ้ยชีวิตเรามันไม่ต้องร่ำรวยมากนะมันมีแค่นี้มันก็มีความสุขอะเพราะเชื่อไหมพอคุณทำงานกับตัวเองซ้ำๆคุณจะเจอสิ่งนี้จะเจอพบว่า เออว่ะสิ่งที่เรามีนี่มีคุณค่าที่สุดแล้วอะแล้วเราขวนขวายอะไรอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคุณทำงานไปเรื่อยกลับกลายเป็นว่ามันมี อ่า มันมี gift box มาให้คุณอะ gift box ก็คือแบบมีของขวัญมาให้คุณอะว่าเออสุดท้ายแล้วว่าการพึงพอใจในสิ่งตัวเองมีการขอบคุณการเห็นค่าในสิ่งตัวเองมี มันมีของขวัญมันมีของขวัญมาเพิ่ม ก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่คุณสร้างให้กับตัวเองนั่นแหละ มันก็จะมีสิ่งอื่นเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆแต่เริ่มแรกคุณต้องเห็นคุณค่าตัวเองจริงๆการค้นพบคุณค่าในชีวิตจริงตัวเองจริงๆนั่นคืองานสำคัญค่ะงานสำคัญที่คุณต้องทำให้ได้ อ่าอย่าเพิ่งไปขอบคุณอะไรมั่วไปหมดนะคะขอบคุณตัวคุณก่อนขอบคุณตัวคุณก่อนแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่คุณมีรอบตัวคุณเนี่ย แล้ววันหนึ่งคุณความรู้สึกคุณจะเริ่มเปลี่ยนว่าเออว่ะสิ่งที่ฉันมีมันมีคุณค่ากว่าที่ฉันคิดนะแล้วฉันไปหาอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเข้าสู่ stage นี้นะ ไม่นานมันจะเริ่มมีของขวัญ กลับมาหาคุณ เพราะว่าจิตของคุณเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วมันกรอกข้อมูลความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองเข้ามาแล้วสักพักมันจะเริ่มส่งของขวัญมา เพราะว่าจักรวาลเขาทำงานกับจิตมนุษย์เราตลอดไงคะของขวัญก็คือโลกภายนอกที่เปลี่ยนไปของคุณ หรืออาจจะเป็นความอุดมสมบูรณ์บางอย่างที่คุณเคยตามหาแล้วมันไม่ได้ แล้ววันนี้มันมาเป็นของขวัญมันเป็นสิ่งที่มามา ไม่ได้มาเติมเต็มอะแต่มาต่อต่อเพิ่มให้คุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเติมเต็มแล้วความเติมเต็มอื่นๆมันจะเข้ามาเองโอเคนะคะคลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆค่ะที่ตู่อยากจะมาพูดแนะนำทุกคนเนาะเอาไปเริ่มกลับไปทำงานกับตัวเองก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่า เฮ้ยมันทำงานแบบนี้มันแค่นี้เองขอให้คุณอขอบคุณในสิ่งตัวเองมีในทุกอย่าง เห็นคุณค่าของมันจริงๆด้วยความรู้สึกลึกๆของมันของคุณจริงๆแล้วก็ทำงานกับตัวเองซ้ำๆค่ะแล้วทำงานกับตัวเองซ้ำๆปุ๊บคุณเห็นคุณค่าในตัวเองจริงๆเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่ตัวเองมีจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมีของขวัญอื่นตามมาเองนะคะโอเคคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้ เรื่อยๆนะคะแล้วต่อไปเนี่ยการพัฒนาทางจิตเนี่ยมันจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆเมื่อชีวิตเนี่ยชีวิตพื้นฐานมันอุดมสมบูรณ์เนาะการพัฒนาทางจิตมันก็จะง่ายตามไปด้วยนะคะตู่ก็เลยพยายามปูพื้นฐานกับทุกคนว่าเริ่มก็เริ่มแก้ไขข้อมูลทางจิตของคุณให้เป็นความอุดมสมบูรณ์ได้แล้วนะตอนนี้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ